แล้วโดนแล้วทำมึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
อืมจัดง่าย นอนนอนตึงตึงเริ่มง่วงแล้วอ่ะ
ยาออกกูรู้เลยสักกูมันเป็นจัดง่ายไอ้เชี่ย
เหมือนแบบดำน้ำอ่ะ ไอเชี่ยด้วย อืมจัดง่าย นอนนอนตึงตึงแรปเปอร์ชื่อดัง ไอตอนแรกอะโอเคนะแต่หลังๆเหมือนเหมือนแบบเหมือนแรงหมดเริ่มง่วงแล้วอะ เอ๊ะ ไอคนนี้ โอ้โห อากาศเอาหล่อไงเปิดเปิดแล้วหล่อไงไอเนี้ยไอแสกกลางเนี่ย ไอนี่ใช่ลุงโฟกใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยเนี่ยใช่ไหมไอลุงโฟกไหมเนี่ยเนี่ยไอแอ็กเนี่ย อันน่า ไอ้ศาสตร์ไปทางหล่อซะแล้ว เอ้ยไอ้นี่จูป่ะนี่ไอแสกกลางอ่ะ ไอ้ไอ้เนี่ยอ่ะไอ้โอ้โห
โอกาสมันยังไม่มีแต่พวกมึงจะเตรียมช่วยให้
ไอ้ไอ้ไอ้ อันนี้ไอ้จูใช่ไหม เนี่ย เนี่ยไอจูใช่ไหมเนี่ยเนี่ยใช่ไหมไอจูผมผมผมชัวร์เลยไอจูใช่ไหม อ่าบากามแล้วหนึ่ง ไอเรื่องติดผับอ่ะโอเคตรงคอนเซปต์
ให้เดินมายิง
อันแน่ ไอคนนี้คุ้นๆตามมาติดติด
ให้เดินมายิง
ไอนี่คุ้นๆอืมสบายเลยนะพ่อหนุ่ม
หล่อเลยพวกกู
พ่อหนุ่มสบายนะ เข้าผับไปได้ไปอยู่ด้วยกันเลย
สวยไปตามที่ข่าวบอกอย่ามึงไม่ต้องเห่าหรอกจากปืนมีไม้สนับกูใช้แค่บัตรและเข่าศอกไอ้เหี้ยเสียงปืนกูกล้ากล้ามึงเข้ามาเลยไอ้สัตว์ตอนนี้กูบ้าไม่บังอาจคนตีนพวกกูเดี๋ยวระเบิดลงไปหน้าบ้านนักพยากรณ์คาดว่าวันที่มึงชนะกูได้ก็คงจะเป็นอีกห้าชาติใส่เดินมาเป็นแก๊งโทษที่ไอ้หนูในกระเป๋ามีแต่แบงค์พูดทะยานกัน
ต้องคอนเซปต์เลยเนี่ย หมายว่าต้องคอนเซปต์
to the top อะปืนกูอยู่ในแบงค์ I'ma pull a with มองไปสัตว์ตัวไหนจะโดนกูแบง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 เป่าหัวมึงกระจุยใส่ฉันไม่เกิดใหม่พวกกูเฟี้ยวกันอยู่แล้วตั้งแต่มึงยังไม่เติบใหญ่กูไม่อยากจะเสียเวลาวิ่งเข้าไปไล่ตะไคร้ไก่แล้วมึงอยากจะเกิดใหม่เดี๋ยวพวกกูปาระเบิดใส่
แต่เรา เพลงนี้หรือว่ามันอยู่ เดี๋ยวว่าได้ได้ สบายตัวยิ้มแฉ่งอะ
ออกไปลาเงินละท่าเดินกูใหญ่แก๊งอ่ะเงินมาทับกัน the rack gets on the rack อ่ะ
เดี๋ยวนะนะนะ
smoke weed get lit
คนนี้คนนี้ใครอ่ะ สองคนนี้ใครครับ เฮ้ยไอ้นี่ตัดทิ้งไปไอ้เนี่ยตัดตัดออกเฟรมเลยเนี่ยไอ้แก่เนี่ย ไอ้นี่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 ลบไอ้นี่ลบมากนะออกสองเฟรมนะไอ้เนี่ยไอ้แก่เนี่ย ไอ้นี่ออกตังค์เท่าเพื่อนไปนี่ โอ้ออกสองเฟรมนะเอทามนี่กินกินกินกับกินกับเพื่อนเลยนะนี่ โอ้โห ตังค์ก็ไม่จ่ายใช่ไหมเนี่ยตรงนี้หรือว่าไง นี่ airtime สองช็อตนะ เจไดไทฟอนป่ะของน้ำตาลน่าเจไดไทฟอนอ๋อแต่ไอเนี้ยผมพุ่งตรง ไม่น่าเอาโอ้ นี่ airtime สองทีสองสองช็อตสองสกรีนนี่ไม่ได้นะผิดหวังจัดคนอื่นก็ออกทีนเดียวอันนี้ออกสองออกหน้าออกกลางเลยนะ ไอ้เหี้ยกินกิน ออกตังค์มานี่เอาช็อตไงเอาช็อต
พอกับแกกูทำให้มึงนอนช้ำใจเพราะเคียวสวยทำแซดแต่หัวจะโรยติงก็รู้อยู่ต้องแบรนด์เนมกูไม่ต้องลงไปช่วยน้องลงไปแทนเองอ่ะที่ที่มึง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าไม่ใช่ละ ไอ้เนี่ย
แทนเอง
ไม่ใช่ละ ก็ขี้โกงละก็แปลกๆ เฮ้ย นี่ นี่นี่เลย นี่เลยไอ้แก่เนี่ย ไปอย่างไวเลยนะมึงแต่จำกูไม่ได้ ไม่เคยสังเกตนะคนดังไงอืม
เองอ่ะที่ที่มึงอยู่เดี๋ยวกูคุมแลนเองทำสาวๆติดใจเหมือนกับเป็นแฟนเพลงโทษที่ที่แกงกูกูเดินหน้าทั้งกองทัพศพมึงหน้าเฟียนไรเพื่อนมึงมารอรับเงินเข้าบัญชีเดอะบอสกวดรอน้ำเกียวสวยกูออนเดอะท็อปแล้วผ่านตัวไหนอยู่วัดครับ
เฮ้ยไม่ต้องใช้คำใส่พวกกูเคี้ยวสวยจะเอายังไงว่าวันซับไอ้ที่บอกกูเปลี่ยนไปเพราะกูโตขึ้นในชาติบ้าไอ้กับกูมึงยังไม่ไหวงั้นมึงก็ลองไปพักซะ yeah เก่งก็จริงแต่มึงก็เก่งแต่ปากมึงเป็นแค่ขุนเบี้ยล่างอย่าคิดจะวัดก็ใส่กูเข้าไปซ้ายมันทอร์นาโดแล้วทำมึงเลือดกระอักแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
เพลงนี้ขี้หูขี้หูขี้หูทะลุหูไปเลยเบียดดักชิบหาย
โทษทีกูเติมจัดแบบว่า K for the box และไหนได้ที่จะชิมกองกูสับมึงเจอ the boss กูเจอกูถีบจนมึงร้องแค่มึงเองยังไม่กล้าและตัวไหนจะช้อนกูสัตว์ปากกลางหลังให้มึงจำเคียว
คือตั้งแต่ได้ปากหลามก็คือโก้แล้วแอคแล้ว
อืมแอคแอค
สวยและผู้หญิงในแก๊งกูมีแต่ขาเรียว
ถูกปะ
อะไรนะ
บวกเองจะได้มาแบบว่า
แอคแล้วก็คือได้ปากหลามก็คือแอค
เออแอคจริงแอคจริงออกเอ็มบีสองช็อตนี่ไม่ใช่นะนี่
ไม่เท่าเคียวสวยคุย
ฮะ
พวกกูเคี้ยวสวยสัตว์มึงทีเดียว
ออกเอ็มวีสองตอนคืออะไรวะ
ไม่รู้ไม่บอก
จอยได้จะตามกูยังไงขนาดเดินมึงยังหอบเลยถ้ามึงเหงามากก็เอาตีนกูไปก่อนแย่คุยไอ้กระจอกกูจะ
ตังก็ไม่จ่าย airtime ออกมากกับเพื่อนเด็ก แย่แย่แย่
ตังก็ไม่จ่ายอะไร
งัดพวกมึงก่อนเลยมึงยังไม่มีสัตว์พวกมึงจะเตรียมช่วยให้เดินมายังหล่อเลยพวกกูอะเคี้ยวสวยแค่ไปตามที่ข่าวบอกอย่ามึงไม่ต้องเห่าหรอกจากปีไม่ไม้สนับกูใช้แค่บัตรและเข่าศอกไอ้เหี้ยเสียงปีนกูกล้ากล้ามึงเข้ามาเลยไอ้สัตว์ตอนนี้กูบ้าไม่เกิดบางอาจคนเตือนพวกกูเดี๋ยวระเบิดลงไปหน้าบ้านนักพยากรณ์คาดว่าวันที่มึงชนะกูได้ก็คงจะเป็นอีกห้าชาติ
ลุง ลุงงง งงจัดลุงงงจัด อืมโอเคโอเคโอเคถือว่าแจ๋วแจ๋วแจ๋ว ติดอย่างเดียวเอ็มวีเนี้ยไม่ดีอย่างเดียวคือลุงพงออกบ่อยแค่แหละไม่ชอบ airtime แม่งก็โอ้ airtime มากกว่าเพื่อนอ่ะไม่ชอบเลย ติดนี้ติดติชมนะคนตัดครับ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ติอันนี้คือติเลยนะ นี่เพลงนี้อะไรเนี่ย
Yeah, we are the KyoSuay จำเอาไว้ใน เค เอส ไม่ว่ามึงจะมาจากไหนมึงจำเอาไว้ต้อง respect มึงบอกว่าพวกกู
เอ้ย
คนที่พูดลองเข้ามาเช็คพวกกูน่ะรันกันเองมึงจำเอา ไว้ K to the S กหลับสั่งเลยก็คุยเลยอีกแพ้ก็คือแพ้มันจะซุยเลยอีกกากก็คือกากมึงจะอ้างเลยอีกหุบปากพวกมึงบ้ามึงจะพามเลยอีกมึงเก่งกันแต่พูดแต่ว่ามึงเนี่ยไม่จำมึงมาบอกว่ากูกากแต่ว่าตามกูไม่ทันกูอยากเจอแบบตึงๆเจอกับมึงมันไม่มันอย่าให้เจอในสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูไล่ฟันหยุดทำตัวเป็นเด็กน้อยที่แพ้หน่อยก็งอแงกูไม่อยากจะคุยกับมึงเพราะว่าพวกมึงมันวอแวร์ผ่านเรื่องราวมามากมายกูเคยขึ้นสูงและอ่อนแอสักวันกูต้องเป็นที่หนึ่งและกูจะไม่ผ่อนแรงพวกลับหลังกูจะฝากเอาไว้ด่าได้ด่าไป
เจ็ด อ๋อเอเรียล ไม้เอกอ๋ออันนี้เหมือนแนะนำเอ็มเอ็มวีคนในแก๊งเนาะ นี่นี่รู้ไหมทำไมอยู่ในคุกรู้ไหม คนดูรู้ไหมทำไมพี่คิวอยู่ในคุก ให้ถ่ายอ่ะให้ถ่ายทำไมอยู่ในคุก บ้ากามไง โดนโดนโดนผู้หญิงนั่นเนี่ยฟ้องตำรวจเนี่ยเนี่ยภาพผู้เยาว์เนี่ยเตาะเด็กเตาะสิบเกินสิบแปดเนี่ยสิบเจ็ดเนี่ย เนี่ยเห็นปะเนี่ย อืมภาพผู้เยาว์ตรงนี้ กามไง
ไปไม่ได้หาตังค์ให้ใช้ K S Y G แล้วก็คือมันไลท์เคียวสวยไงสัตว์กลางสูงข้างหลังมีสลักเอาไว้กูสู้จนเป็น
เมียขัง เอออันนี้เรื่องจริงนะ
King of the Fight ถ้ามึงเป็นหลุมดำกูจะเป็น The Light กูจะปะทุยิ่งกว่าเป็นไดนาไมต์ทักว่าต้อง
ซัมเมอร์อ๋อ
on top จนก็ข้างและไข่ Yeah we are the เคียวสวยจำเอาไว้ใน K S ไม่ว่ามึงจะมาจากไหนมึงจำเอาไว้ต้อง respect มึงบอกว่าพวกกูไม่ดีไอ้คนที่พูดลองเข้ามาเช็คพวกกูน่ะรันกันเองมึงจำเอาไว้
อันนี้ไข่อ่ะ
K to the S Yeah we are the เคียวสวยจำเอาไว้ใน K S ไม่ว่ามึงจะมาจากไหนมึงจำเอาไว้ต้อง
อ๋ออันนี้ดีมัส
respect มึงบอกว่าพวกกูไม่ดีไอ้คนที่พูดลองเข้ามาเช็คพวกกูน่ะรันกันเองมึงจำเอาไว้ K to the S สาวในแก๊งบอกเลยว่าตึงสัตว์ไม่มีความอ่อนแอฝีมือก็ตึงกว่าและถ้าคิดว่ากินนิ่มบอกเลยว่ามึงอย่าเพราะใครๆเขาก็รู้ว่า
มาร์กเหรอ มาร์กหรือเมฆเนี่ย เมฆปะ อืมสลีป
เค เอ มึงตึงจัดความสวยความฉลาดบอกเลยว่าของจริงเขาในตู้ล้นๆฉันรอเข้ามาชิงเรื่องลำเรื่องขี้สาวๆเข้ามาวินสวยอันตรายคำนี้ไม่เกินจริงกำแพงที่ว่าสูงพวกกูข้ามหมดแล้วอุปสรรคหนังหนาพวกกูผ่านมาหมดแล้วและในตอนนี้พวกกูมาล่าแชมป์จะแค่ไหนก็เรื่องมึงแต่อย่ามาข้ามแคว้นถึงกูจะหายไปแต่มึงตามไม่เคยทันและกูชวนพวกมึงเละและสลายกลายเป็นควันคำว่าที่หนึ่งต้องเป็นกูในสักวันและเค
ถนนอ๋อ แมรี่ ทอม ทอมใสเหรอ ส้มใสเหรอ อ่าว่าแล้วเนี่ย มาโคตร ใช่เหรอเสียถึงทำเหรอเนี่ย
เอส คือของจริงคือพวกกูไม่ใช่มัน Yeah we are the เคียวสวยจำเอาไว้ใน K S ไม่ว่ามึงจะมาจากไหนมึงจำเอาไว้ต้อง respect มึงบอกว่าพวกกูไม่
อือ หือ พริกสด ทิศทิศ แทยอน